สองเรื่องราวบอดี้การ์ดมีไว้ทำไม และลิซ่ามีมสร้างเรื่องนะคะ เรื่องราวที่หนึ่งสุดยอดเมเนบอดี้การ์ดพี่อลิส พี่โดโนแวนนะคะ และพี่นานิสลิซ่าทีม หัวเรือกลัวน้องล้มค่ะ กับลิซ่าทีมสุดยอดเมเนจริงๆนะคะ มาดูเรื่องราวจับสังเกตพี่เมเนพี่อลิส พี่บอดี้การ์ดโดโนแวนก็เป็นอดีตนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา พี่นานิสก็เป็นสไตลิสต์ที่เป็นคนไทยค่ะ ทีมนี้ดูแลน้องลิซ่าดีมากๆเลยนะคะ อย่างพี่นานิสค่ะก็จะดูแลแฟชั่นสไตลิสต์จัดเครื่ององค์ประกอบ Mix and Match ให้กับลิซ่าให้สวยสง่าเฉิดฉายเวลาออกงานค่ะ ส่วนพี่อลิสนี้ก็จะดูแลทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำงานตารางงานของน้องลิซ่าตั้งแต่พี่อลิสและน้องลิซ่าอยู่กับ วาย จี Entertainment นะคะ เวลาออกงานฉายงานเดียวค่ะ พี่อลิสนะคะก็จะดูแลน้องลิซ่าดีมากๆเลยละค่ะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ในเรื่องราวต่างๆ เราก็จะได้เห็นพี่อลิสนะคะ ได้ดูแลน้องลิซ่าอย่างใครบ้างที่จะเข้าหาน้องลิซ่าอย่างกันนักข่าวบ้างหรืออะไรบ้างอะค่ะ คือทุกอย่างก็ต้องเกี่ยวข้องกับเวลานะคะ ดูแลน้องลิซ่าดีมากๆเลยละค่ะ ในทางด้านของความปลอดภัยนะคะ ก็ต้องยกให้พี่โดโนแวนนะคะก็เป็นอดีตนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาค่ะ หุ่นใหญ่ร่างบึกคนนี้นะคะ สุดหล่อมาดูแลความปลอดภัยของน้องลิซ่า อย่างเรื่องราวที่แฟนๆได้ถ่ายลงนะคะ คือมีพี่เมเนพี่อลิสนะคะ พี่นานิส แล้วก็พี่บอดี้การ์ดโดโนแวนค่ะ ได้จ้องมองน้องลิซ่าตลอดเลยนะคะ ขณะที่น้องลิซ่าได้ยืนอยู่ที่หัวเรือค่ะ ก่อนที่จะเข้าร่วมงาน The White Lotus ซีซั่นสามนะคะ ในช่วงเป็นรอบ premiere นะคะ ก่อนที่จะเข้าร่วมงานคือมองน้องลิซ่าบ่อยมากๆ ด้วยความที่กลัวน้องลิซ่าจะล้มนะคะ ด้วยความที่ใส่ส้นสูงด้วยกระโปรงก็ลากยาวมาจนถึงพื้นนะคะ ก็อาจจะกลัวน้องเกิดอุบัติเหตุเรียกได้ว่าดูแลทุกเวลาทุกนาทีเป็นอย่างมากเลยละค่ะ นี่แหละค่ะสมกับที่มาของคำว่าลิซ่าทีมคือทีมคุณภาพ ใน